สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับฟางรถสวยมือสองปังทุกคันอีกแล้วค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ 46 นะคะ วันนี้ฟางมากับรถ Toyota Altis 1.6G ปี 2020 ค่ะ ได้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ การันตีโครงสร้างสวยๆเลย พี่ๆท่านไหนกำลังมองหา Toyota Altis ไว้ใช้งานนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเลยนะคะ ก่อนที่จะไปชมรายละเอียดตัวรถนะคะ ฟางฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟางด้วยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดคันนี้นะคะพี่ๆได้เป็นรถปี 2020 รุ่น 1.6G ราคา 429,000 นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 บาท พี่ๆจะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมค่ะ สวยๆเลย ไฟหน้า Full LED นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยค่ะ ได้เป็นสีขาวเดิมโรงงานนะคะพี่ๆ ถัดมาค่ะในส่วนของล้อได้เป็นแม็กขอบ 16 นะคะ ยางปี 2024 ค่ะ แม็กเดิมแท้โรงงานนะคะ สวยๆ ไม่มีรอยขีดรอยขูดค่ะ กระจกบานหน้านะคะพี่ๆ part เดิมโรงงานเลย คันนี้ไม่มีประวัติชนหนักมาแน่นอนนะคะ กระจกบานหน้า part เดิมโรงงาน เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของตัวโครงสร้างด้วยนะคะ ด้านหน้า ค่อยๆไล่ไปทีละจุดนะคะ ถัดมาในส่วนของกระจกมองข้าง ปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยว เหลี่ยมสันรถค่ะ คมชัดเจนสวยๆเลย มือจับประตูนะคะจะได้เป็นโครเมียมค่ะ กระจกบานข้างนะคะ part เดิมโรงงาน ภายในค่ะพี่ๆ ได้เป็นโทนสีดำสวยๆเลย บุ soft touch ด้วยนะคะ ในส่วนของแผงประตูนะคะ นุ่มๆเลย หัวน็อตค่ะ ไม่มีขยับไม่มีถูกไขนะคะ คอนโซลหน้าสีดำเช่นกัน บุ soft touch มาให้แล้วนุ่มๆ สวยๆ ค่ะพี่ๆ มาพร้อมเครื่องเล่น USB นะคะบลูทูธ แอร์ออโต้และก็เกียร์ออโต้ค่ะ ภายในสวยๆ ไม่มีช้ำนะคะ เบาะหนังทรงสปอร์ตนะคะ สีดำเดินด้ายด้วยสีขาว เบาะหนังสวยๆ ตึงๆ ค่ะ ได้เป็นเบาะหนังเดิมโรงงานนะคะ ทั้งคันเลยพี่ๆ หัวน็อตตามซอกประตูค่ะ ไม่มีรอยถูกไขเลยนะคะ เพจรถปีรถนะคะ ติดอยู่ชัดเจน คันนี้ได้เป็นรถ 2020 นะคะ รุ่น 1.6G โครงสร้าง สวยๆนะคะเม็ดอาร์ต เรียงกันสวยๆเลยสวยๆคมๆเลย สวยๆคมๆเลยนะคะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 8,000 บาทค่ะ กระจก part เดิมโรงงานทุกบานนะคะมือจับประตูได้เป็นโครเมียมเหลี่ยมสันรถค่ะพี่ๆคมชัดเจนเลยคันนี้ติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันพร้อมใช้งานนะคะ ติดฟิล์มมาแล้วรอบคันพร้อมใช้งานเลยค่ะ พี่ๆมาซื้อสดหน้าร้านก็คือรับรถกลับได้เลยนะคะ หัวน็อตสวยๆภายในไม่มีช้ำได้เป็นแอร์หลังแยกโซนซ้ายขวานะคะฝ้าเพดานด้านบน สภาพสวยสมบูรณ์นะคะเบาะหนังไม่มีแตกไม่มียับ เบาะเดิมโรงงานนะคะไม่มีแตกไม่มียับเลยพี่ๆสวยเดิมแน่นอน กระจกหลัง part เดิมโรงงานนะคะ ไฟเบรกดวงที่3มีมาให้แล้วเรียบร้อย ไฟท้าย LED ค่ะมาพร้อมเซ็นเซอร์ถอย2จุดและก็ได้เป็นไฟทับทิม ได้สีขาวเดิมโรงงานนะคะสวยๆเลย การันตีโครงสร้างนะคะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนข้อดีของรถปลดระวางคือเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบอยู่แล้วพี่ๆในเรื่องของตัวโครงสร้างนะคะเลขไมล์ ก็คือคัดมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะสวยๆเลย สวยๆเลยนะจ๊ะ ในส่วนของรายละเอียดด้านหลัง ยางอะไหล่ค่ะ มีให้ครบนะคะเครื่องมือแม่แรงยังไม่ได้ใช้งานเลย โครงสร้างนะคะต่างๆรอยซีลทางมะพร้าวสีเปลือกไข่ อันนี้คือซีลเดิมโรงงานนะคะถ้าพี่ๆไปดูรถมือสองที่ไหนแล้วดูโครงสร้างจุดนี้รอยซีลไม่ใช่รอยนี้นะคะบอกเลยว่า โดนเข้าโครงสร้างแน่นอนเข้าด้านหลังแน่นอน ไฟหลังนะคะ part เดิมโรงงานหัวน็อตไม่มีขยับ สวยๆแบบนี้เลย ของเราการันตีนะคะในเรื่องของการคัดรถเกรด A นะคะพี่ๆของเราการันตีในเรื่องของการคัดรถเกรด A ทุกคันของเรานะคะมีตรวจรถให้ฟรีด้วย มีตรวจรถให้ฟรีด้วยนะคะ274รายการการันตีในเรื่องของตัวโครงสร้างรถนะคะอันนี้พี่ๆจะทราบรายละเอียดตัวรถทั้งหมดเลย นะคะว่าตัวรถ มีพลิกคว่ำมาไหมชนหนักมาไหม รายละเอียดต่างๆทั้งหมด274รายการพี่ๆสามารถดูได้เลยพอหนูส่งตัวรถให้แล้วนะคะหนูก็จะส่งรายละเอียดรถเนาะหรือเรียกว่าใบเซอร์อย่างเงี้ยค่ะให้พี่ๆดู การันตีเลย ว่ารถทุกคันของเราสวยเดิมแน่นอนไม่มีกลับไมค์กอไมค์นะคะ ที่มาที่ไปคือชัดเจนค่ะ ตรวจสอบได้หมด ยางปี 2024 ทั้งหมด 4 เส้นนะคะพี่ๆ กระจก part เดิมโรงงานทั้งบาน ทุกบานค่ะ ขอโทษที กระจก part เดิมทุกบานเลย หัวน็อตค่ะ ไม่มีขยับไม่มีถูกไขเลยนะคะ ภายในสวยๆ ภายในสวยๆค่ะ ขายดีนะคะ ในเรื่องของตัว พี่ๆที่หารถไว้ใช้งานนะคะสำหรับ Toyota Altis คือขายดีตลอดกาลเลย คันนี้เลขไมล์180,000กว่าโลค่ะ ราคา 429,000 คุ้มสุดๆแล้วพี่ๆ ได้รถ Toyota Altis นะคะ ไว้ใช้งาน ยาวๆเลย รถปี 2020 นะคะ คันนี้รถประมาณ 4 ปี 5 ปี ถือว่าเลขไมล์นี่คือยิ่งวิ่งไม่เยอะนะคะ วิ่งไม่เยอะเท่าไหร่ รถประมาณ 5 ปีเนาะ โครงสร้างสวยๆค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอน เดี๋ยวหนูพาไปชมในส่วนของตัวรายละเอียดหน้าห้องเครื่องต่อเลยค่ะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องนะคะ พี่ๆค่ะหน้าสวยๆเลย ค่ะหน้าสวยๆเลยนะคะ หัวน็อตเรียงๆเลยพี่ๆ การันตีโครงสร้างค่ะคานหน้าไม่มีคดไม่มีงอนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับ รอยปั๊มแบนคมชัดเจนค่ะ สติกเกอร์นะคะ ตามจุดต่างๆ แผ่นกันความร้อนใต้เครื่องค่ะ ตึงๆเลยพี่ๆ การันตีนะคะ คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน เครื่องยนต์แห้งๆค่ะ ไม่มีไหลมีเยิ้มเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2020 ค่ะ ได้เป็นสีขาวเดิมโรงงานเลย การันตีโครงสร้างสวยๆนะคะ ราคา 429,000 ค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 บาทเท่านั้น ใครที่กำลังมองหาไว้ใช้งานอยู่นะคะ สามารถสอบถามมาได้ที่เบอร์ 064-2539366 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องฟางต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ